มาเพื่อนๆมาเลย ย้ายฐานก่อนนะคะ ย้ายฐานไปกับยายน้อยพี่น้องเอ้ย พาไปอยู่น้ำคลองโพกัน เพื่อได้ปลา เมื่อกี้ถือปลาตองกายตัวบักไงพี่น้องเอ้ยบังสีตักทะลุจอไปเลยเสียดายมาก เนื้อเอ็นมันหน่อยวันนี้ละเจอสามสิบอะ ถือปลาใหญ่มันขาดก็เสียดายจังซี่ละพี่น้องจ้า ยังเสียดายเลยปลาตองตัวบักไง ทะลุจอไปเลยเนี่ย ว่าเป็นยังเอาไหม ยายน้อยเสียวแพ้ไปลงกัน ย้ายฐานย้ายฐาน ลมกับพัดโอ้วงปลาตองตัวนี้ไหมปีนขึ้นแบบไหน เห็นบ่พี่น้องเมื่อกี้นี่ ว่าใจอยากน้อยยายน้อยก็อยากใส่อัน สะดุ้งอันตาห่างอยู่เด้แต่เวลามันมีหน่อยพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเดี๋ยวที่ได้ไปห้ามนักเรียนเพราะมีคนอยู่เป็นหมู่นักเรียน เดี๋ยวค่อยหาวิธีมือไหม วันนี้เอาแค่ชั่วโมงนี้ไปก่อน นะคะ หากินกันแบบบ้านๆไปละพี่น้องเอ้ย โอ้ปลาตองที่ขึ้นดีจังเลยนะ มื่อนี้ปลาตองขึ้นดีมากเลยพี่น้องเอ้ย ใส่จอยกกับปลาตองซะบ้างเลย จอปลาตองเยอะหน่อยก็มีมาอยู่เด้ แต่ว่าส่วนมากปลาตองมันขึ้นมันสิขึ้นอยู่เลาะตอดอกพี่น้องเอ้ย เอากระเสียวแบบย่างๆแบบ ของ ขับเรือกับยืนขับไปโดดเด้อเลย ได้ปลาน้อยนึง เดี๋ยวไปหาหมูมันข้างหน้า บรรยากาศหน้าน้ำมื้อนี้ท้องฟ้า แจ่มใสนะคะ บรรยากาศน่าไปหาเห็ดมากเลยพี่น้องเอ้ย ตกทั้งเทิง <coughs> ทั้งภูเขาเลย เดี๋ยวยายน้อยขอยุติการแสดงไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะเพื่อนๆเดี๋ยว ไปถึงฟังจังไหนเดี๋ยวยายน้อยจะอัปเดตให้เบิ่งอีกรอบนึงจ้าสวัสดีค่ะ